เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆประดิษฐ์ชิ้นงานเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ้าประดิษฐ์เสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ส่งมาใน Google Classroom นะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ ต้นไม้นอกจากจะให้ร่มเงาแก่เราแล้ว ต้นไม้นอกจากจะให้ร่มเงาแก่เราแล้ว ยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ เช่นนก กระรอก ต้นไม้ นอกจากจะให้ร่มเงาแก่เราแล้ว เราสามารถทำไมคะนำใบไม้มาประดิษฐ์เป็นชิ้นงานได้ ในทำเป็นกิจ เราสามารถนำใบไม้ประดิษฐ์เป็นชิ้นงานได้ ในกิจกรรมยามว่างนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ